ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นเลาะโคกเลาะภูหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ โคกบ้า หรือว่าภูใหญ่บ้านแสงอรุณ ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ในช่วงสวยๆ ของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันไปเลยครับ จุดแรกแหกหมานของรายการครับผม ละโงกขาวนะครับ เริ่มต้นมื้อนี้ในช่วงสวยๆ นะครับ ของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เสาร์วันหยุดอีกมื้อหนึ่งครับ ที่มีโอกาสขึ้นโคกหาอยู่หากินครับผม ละโงกขาว โอ้ย เมื่อก่อนก็ย่างแถวนี้อยู่ครับ หมู่บ้านก็มาแถวนี้ แต่ว่าบ่เห็น อาจจะด้วยความว่ามันถูกบังนะครับ นี่ดอกงามดีครับผม ดอกแรกแหกหมานของรายการครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ อีกจุดหนึ่งครับผม ดอกบานครับ นี่ก็ดอกบานครับ บานยังงามอยู่ดอก เพราะว่าบานแบบถืกแดดนะครับ แตกพุ้นนะ มันถืกฝนนี่เปื่อยเน่าถิ่มแล้วครับ แต่มันถืกแดดนี่อยู่ได้หลายมื้อครับ นี่ครับผม จุดนี้สามดอกบานนะครับผม ตื่มกันครับ ลุ้นชมกันไปเลยครับผม กับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ หาเก็บเห็ดในช่วงหน้าหนาวนะครับผม ดอกน้อยๆ ครับผม ละโงกขาว นี่ เด็ดเติมกันไปครับผม เห็ดเผิ้งแดงคามครับผม ดอกเดียวครับ เห็ดหำฟานครับ ไข่อร่อยนะครับ เหลืองๆ แกงแซ่บกันครับ ละโงกครับ ดอกบานนะครับนี่ ถืกแดด เป็นแตกครับ นี่ดอกนึงครับ ดอกน้อยนะครับ ตื่มกันนะครับผม ด้านในครับ ยังใช้ได้อยู่ครับผม ดอกบานแต่ว่าดอกงามดีครับ ดอกบานนี้แล้วครับ มีพอได้ดอกบานครับ เป็นไข่เป็นหยังยังบ่พออยู่ครับ ดอกบานแกงแซ่บกันแล้วครับผม ดอกนี้นะครับ งามอยู่ครับผม เจอเห็ดบดครับผมเนี่ย ดอก โอ้ ยังอ่อนอยู่ครับผม รอบแรกผมย่างผ่านแล้วนะครับ คือรอบแรกผมเห็นเฉพาะเห็ดไอ้ตาเบี้ยเนี่ยครับ เห็ดที่กินบ่ได้เนี่ย เห็นเห็ดแบบนี้นะครับ ก็เลยย่างผ่าน บัดนี้ย่างไปเลาะเบิ่งเห็ดทางอื่น กลับมาทางเก่าครับ ย่างกลับมารอบนี้ โอ้ เห็น มีเห็ดบดตัวนี้ <laughs> เกือบบ่ได้ครับผม เอา ถือว่าโชคดีครับ กลับมาทางเก่า เจอเห็ดบดนะครับ เอาไปแกงครับผม นี่ดอกยังอ่อนอยู่ครับ เห็ดบดครับผม อันนี้ดอกแห้งนี่ครับ เอาไปเติมกันครับ เห็ดกอใหญ่ครับ เรือเสาเรือบ่ดอกนี่ โอ้ มาช้าโพดครับ เฒ่าละ เป็นเสื้อครับ มาช้าเกินไป ดอกนี้ครับ จะเอาได้ปะ นี่น่าจะได้อยู่ครับผม ดอกงามอยู่นี่ ดอกแข็งอยู่ โอ้ ดอกนี้ได้ครับผม ดอกนี้งามเลยครับ ดอกนี้ครับ ได้บ่น้อนี่ เบิ่งกันครับ โอ้ ได้อยู่ครับผม ดอกแข็งดีอยู่ครับนี่ ดอกนี้ก็งามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ บานจนที่แตกครับผม ใช้ได้อยู่ครับผม โอ้ เผิ้งนกยูงครับ ดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ เผิ้งนกยูงครับ เดี๋ยวเติมกันนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็สองดอกแล้ว เติมกันไปเลยครับ เห็ดกอนะครับ โอ้ ใช้ได้อยู่ครับผม กอครับ นี่พี่ดอกหนึ่ง ใช้ได้อยู่ครับผม เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ดอกงามอยู่ครับ ดอกแรกครับ อันนี้ก็มีแล้วครับนี่ เห็นแวบๆ เมื่อกี้นี่ก็เลยเบิ่งอีกสองดอกครับ ดอกน้อย งามอยู่ครับ กับดอกใหญ่ เกิดอยู่ใกล้ๆ กันครับ แถวที่ผมเคยเก็บมานั่นนะครับ มารอบหลังๆ มาก็มาส่องเบิ่งแถวเก่าบ่เห็น มื้อนี้มาหาเบิ่งแถวๆ ข้างๆ กันครับ เจออีกสามดอกงามๆ ครับผมเนี่ย เจอดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่เลย แถวเก่าที่เคยเก็บนะ มามื้อหลังมาบ่มีจักดอก มื้อนี้มาเจอครับ ดอกหนึ่ง เจอดอกใหญ่ไป โอ้ งามๆ เลยครับผม เจอจุดนี้ครับ บู๊ เบิ่ง ดอกงามๆ เลยครับ สี่ดอกเกิดเรียงกัน เรียงเสื้อลายเลยนะครับ นี่ครับผม มีดอกที่ห้า ดอกน้อยๆ นะครับนี่ ครับผม เบิ่ง ดอกงามๆ ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ มื้อนี้มาเจอดอกใหญ่ครับ จุดนี้สี่ดอกงามๆ ครับ ดอกนี้เก็บให้เบิ่งนะครับ บ่แม่นเห็ดละโงก แต่ว่าเป็นเห็ดระงาก เห็ดเบื่อครับผมนี่ ลักษณะดอกแบบนี้ครับ เป็นเห็ดมีพิษนะครับ ขาตันครับ นี่ครับ อันนี้กินบ่ได้ครับผม เห็นแวบๆ นะครับ อยู่ใต้ก้อนหิน เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งตัวนี้ยังเหลืออยู่นะครับนี่ เห็ดชนิดนี้ออกก่อนหมู่นะครับ ในช่วงที่มันเกิดในหน้าหนาวเนี่ยครับ เก็บเห็ดเผิ้ง เอิ้นว่าเห็ดเผิ้งคามนะครับ ผมเอิ้นเห็ดเผิ้งหวาน หลังๆ มานี่แทบจะหาบ่เห็นแล้วนะครับ มื้อนี้พ้ออยู่ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางลงมาถึงตีนภู ใกล้ที่จะถึงหม่องจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ กับวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เก็บเห็ดหน้าหนาวครับ ปีนี้โชคดีได้เก็บเห็ดในช่วงหนาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าแปลกๆ อยู่นะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับ ที่ได้เก็บเห็ดได้กินของป่านะครับ หลายพื้นที่ก็อาจจะได้เก็บคือกันกับผมนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่เพิ่นยังคงเก็บหลาย เก็บคักเก็บแน่นะครับผม แต่ว่าบ้านผมก็พอได้เก็บส่ำนี้แหละครับ อาจจะบ่หลายปานใด ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานนะครับ หมานเห็ดกอ หมานเห็ดละโงกขาวนะครับ เป็นดอกบานๆ มื้อนี้บ่มีดอกตูมเลยนะครับ แล้วก็จะมี เห็ดกระด้างแห้ง เห็ดกระด้างที่ยังคงดอกอ่อนๆ อยู่ก็มีนะครับ แล้วก็ที่รู้สึกว่าจะหมานอีกชนิดหนึ่งก็คือเห็ดผึ้งนกยูงครับ หลังจากที่คลิปก่อนๆ เคยหมานแต่ดอกน้อยๆ นะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงไปหลายมื้อ ไปหาเบิ่งหม่องเก่าอีกครับ ปรากฏว่าบานนะครับนี่ ดอกใหญ่ดอกงาม ใช้ได้อยู่ครับผม วันนี้ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังคงมีให้กับช่องอาน้อยช่องนี้ กับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ฝากขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องอาน้อยช่องนี้นำกันแล้วกันครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มท่า ไปแล้ว สวัสดีครับ